ปั้นองค์วัดปากทะเล ศิลปะล้มลุกหรือ ที่เขาเรียกว่า ศิลปะตุ๊กตาหรือพิมพ์ตุ๊กตา สำหรับวัดปากทะเลเนี่ยหลวงพ่อแก้วก็สร้างไว้ก่อนวัดเครือวัน นะสำหรับพิมพ์นี้เนื้อหาของพิมพ์นี้ค่อนข้างจะอ่อนรัก นะก็คือใช้รักในการผสมเนี่ยค่อนข้างน้อยใช้ตัวประสานรักค่อนข้างน้อยและที่สำคัญองค์นี้ไม่ผ่านการใช้หรือผ่านการใช้มาบ้างแต่น้อย แล้วก็ที่สำคัญรักที่ ลงไว้เนี่ยลงคุมผิวเนี่ยหลุด เรามาดูในซอกเนาะองค์นี้ พอเห็นในซอกเนี่ยจึงรู้ว่าพระพระองค์เนี่ยมีการลงรักไว้ก่อน นะ รักมีการลงไว้ก่อนแล้วก็รักเนี่ยมีการหลุดร่อนแล้วพระองค์เนี้ยน่าจะไม่ได้ใช้ มานานมาก ผิวพรรณของเขาเนี่ย จึงมีลักษณะของการขับน้ำว่านหรือว่าผิวพรรณในการขับผิวขึ้นมาเป็นลักษณะ เป็นเม็ดๆเป็นสาคล้ายๆกับน้ำว่านเป็นคราบน้ำว่าน จึงทำดูให้เหมือนกับว่าไม่หนึก ดูเหมือนไม่เก่าแต่จริงๆเก่ามากสังเกตได้จากไหนนะครับสังเกตได้จากลักนะครับที่อยู่ในซอก มีความเก่านะแล้วก็แตกร่อนหลุด ส่วนผิวพรรณเนี่ยก็จะเป็นผิวพรรณที่อาจจะเป็นฝุ่นละอองผสมเข้าไปกับคราบน้ำมันในองค์พระที่ขับออกมานะจึงทำให้ดูคล้ายๆผิวใหม่ แต่จริงๆแล้วไม่ใหม่เลยนะข้อพิสูจน์ง่ายๆนะครับก็คือ การดมการดมช่วยได้นะครับเพราะว่าตัวประสานต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นของเก่าเขาจะไม่มีกลิ่นนะหลายๆคนคิดว่าการดมเนี่ยเป็นเรื่องเพ้อเจ้อนะ นะ การดมเนี่ยเป็นเรื่องเพ้อเจ้อจริงๆแล้วไม่ใช่เพ้อเจ้อครับมันเป็นช่วยเราได้นะครับอีกทางหนึ่งนะเพราะเนี่ยหลายๆคนเก่งคนเก่งไม่เป็นไรครับใช้ตาดูได้นะครับแต่ถ้าคนยังไม่เก่งนะครับหรือว่ายังไม่มั่นใจก็ใช้อย่างอื่นช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูแต่ตาโดยที่มือไม่สัมผัสก็ไม่ได้นะครับดูแต่สัมผัสแต่มือนะครับแล้วก็หลับตาดูก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในการดูพระจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ สำหรับพิมพ์นี้นะครับสวยๆแบบนี้นะใครมีเก็บไว้ให้ดีนะครับนะเป็นฝีมือการปั้นของหลวงปู่แก้วแห่งวัดปากทะเลนะครับ